20 ต้นนะครับ ส่งจังหวัดสงขลามาดูผลงานกันนะครับ ต้นกระจับเป็นพืชน้ำ มาถึงนะครับ ขนาดก็คือเท่าๆฝ่ามือนะครับ ความยาว จากจุดนะครับที่ผมถือเนี่ยหรือว่ายอดเนี่ยจนถึง ตรงที่เราตัดไปประมาณ2ฟุตกว่าๆนะครับ กว่าๆ ต้นนี้ก็ หลายยอดเลยนะครับ แถมมาให้นะครับ ไม่ตัดออกเลย ต้นนี้ก็มีนะครับนี่ยังเห็นต้นเล็กๆอยู่เลย แต่แขนงไวนะครับ ใบ นี่จุดเด่นของต้นกระจับเลยนะครับ ใบเป็นรูปใบเลื่อย นิ่มมากนะครับ นิ่มมากจับได้ ตรงกลางใบ กลางใบจะมีสี น้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้มผสมอยู่ วิธีปลูกนะครับ ถ้าลูกค้าได้รับต้นพันธุ์ไปแล้วนะครับ จับรากนะครับรากตรงนี้นะ จิ้มลงไปให้มันอยู่ ใต้น้ำนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วยอดครับยอดจับหงายขึ้นมาให้มันเสมอน้ำเพื่อที่ใบมันจะได้รับแสงได้นะครับ แค่นี้เองครับ วิธีปลูกต้นกระจับ ง่ายๆนะครับ ส่วนใครสนใจต้นพันธุ์นะครับ ไปปลูกทักมาสอบถามได้นะครับ เรามีต้นพันธุ์กระจับเขาควายพร้อมนะครับ จะส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับ